และแล้วคอมเมนต์กว่า หนึ่งพันหกร้อย คอมเมนต์ที่มีการโหวตเข้ามา ก็ได้มาอยู่ในมือผมแล้ว และต้องขอบอกเลยว่าไม่มีสักคลิปเลยครับ ที่ไม่มีคนเลือกจาก สี่สิบสาม คลิปที่มีคนเลือกทั้งหมด แต่ในเมื่อเป็นงานประกวดก็ต้องมีแพ้มีชนะครับ และตัวตึงที่ได้ผลโหวตมากที่สุดแบบถล่มทลายก็คือหมายเลข เจ็ด ของคุณจิทาโร่ชาแนลที่เรียกได้ว่าคนโหวตเข้ามาเยอะมากจริงๆฮะทำให้เขาได้รับที่หนึ่งไป เรียกได้ว่าน่าจะเป็นน้องไม่กี่คนที่ส่งประกวดมาแล้วใช้ Source Filmmaker ได้ดีมากๆจริงๆครับ ถัดมาอันดับ สอง คือของคุณแอมมาสเตอร์ที่ทำการเคลื่อนไหวแอนิเมชันได้ดีมากๆครับ ถัดมาอันดับ สาม คือของคุณเทลส์ที่ทำเกี่ยวกับพี่ข้างรัก และอันดับ สี่ ก็เป็นของคุณ เค ที ปันที่ทำเกี่ยวกับพี่ข้างรักเช่นกัน อันดับ ห้า โดดไปไกลมากครับ คือของหมายเลข สามสิบสอง ที่ทำเกี่ยวกับ This Man ของคุณเอนูเทนเซอร์ โดยที่ของทั้ง ห้า คนนี้มีผลโหวตเยอะที่สุดครับ ซึ่งเรียกได้ว่านับคะแนนกันตาแตกจริงๆ และวันนี้จะเป็นคิวของหมายเลข สี่สิบสี่ ถึงหมายเลข แปดสิบห้า นะครับ มาดูกันว่าจะมีของใครสามารถชนะ ห้า อันดับข้างต้นได้บ้าง ส่วนน้องๆคนไหนที่ส่งผลงานมาประกวดทีหลัง นอกเหนือจากเวลา ตอนนี้พี่ยังไม่รับนะครับ เข้าใจว่าอยากส่งผลงานแต่กฎต้องเป็นกฎนะ และเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆชอบของใครก็สามารถโหวตได้เหมือนเดิมครับ เพราะผู้ชนะยังไม่ได้ตัดสินนั่นเอง หมายเลข สี่สิบสี่ เป็นของคุณแกรมล็อกเฟดดี้ ซี เอช ครับ เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Skibidi Toilet ใบเลื่อยตัวหนึ่งที่จับ Cameraman ตัวหนึ่งมาหั่นเป็นชิ้นๆครับ หลังจากนั้นเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ก็เอาชิ้นส่วนแขนขาของ Cameraman มาอัปเกรดให้ตัวเองครับ ให้ตัวเองมีขาและแขนนั่นเอง หลังจากอัปเกรดมาแล้วจะทำอะไรต่อล่ะครับ ก็ไปอัดเจ้า Large Cameraman เลย <laughs> หมายเลข สี่สิบห้า เป็นของคุณบีมอโลฮาเปิดฉากมาในตอนแรกเราจะเห็นเจ้า Skibidi Chest ครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เจ้า Skibidi จะมาร้องเพลงเฉยๆ แล้วก็จบด้วยการ jump scare ของเรานั่นเอง แต่ในตอนที่ สอง ผมบอกว่าเริ่มมันแล้วครับ เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Skibidi Chest ตัวหนึ่งที่กำลังโจมตีชาวบ้านอยู่ แล้วเราก็เป็นคนเอาดาบไปปักหัวเจ้า Skibidi Chest ตัวนี้ครับ แต่หลังจากที่เราช่วยชาวบ้านเอาไว้ได้ เจ้า Skibidi Chest ตัวใหญ่ก็จะปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็จะมี Skibidi Chest ตัวหนึ่งที่เข้ามาโจมตีใส่เราครับ หมายเลข สี่สิบหก เป็นของคุณเคนจิ วี สาม ซี เอช เปิดฉากมาในตอนแรกครับ เราจะเห็น Cameraman ตัวหนึ่งที่วิ่งหนีตายอยู่ โดยที่มีกระสุน missile ไล่ตามหลังเข้ามาติดๆ ตูมระเบิดไปโกโก้ครัน หลังจากนั้นเราจะได้เห็นเจ้า Rocket Skibidi Toilet ที่ยิงกระสุนใส่ Cameraman ครับ ยิงไปนัดแรกเนี่ยไม่รู้ยิงไปโดนอะไร แต่นัดที่สองเนี่ยโดน Cameraman เต็มๆ ก่อนที่เจ้า Large Cameraman เนี่ยจะมากดชักโครกทิ้งไปครับ ผมบอกเลยว่าแอนิเมชันเนี่ยทำได้ลื่นไหลมากๆ โดยในตอนต่อๆไปเนี่ยจะมีตัวละครลับด้วย ใครที่อยากดูต่อผมก็เชิญที่ Channel Kenji วี สาม ซี เอช นะครับ หมายเลข สี่สิบเจ็ด เป็นของคุณเปาสาม เปิดฉากมาเราจะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าที่พาพรรคพวกทีมอเวนเจอร์มาครบทีม และฉากจะตัดไปที่ Large Speakerman ที่กำลังน้อยกับเจ้า Skibidi Toilet อยู่ โดยการต่อยคอหักกรอบแล้วก็ดึงคอขึ้นมา ดึงแรงจัดดึงซะคอหลุดเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นเจ้ากิส Skibidi Toilet ก็จะปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพุ่งชนหัวของ Large Cameraman หลุดกระจุยไปเลย โดยใน อี พี หนึ่งนี้จะมีความยาวรวมกว่า สาม นาทีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถไปรับชมกันได้ที่ช่องคุณเปาสามนะครับ หมายเลข สี่สิบแปด เป็นของคุณ Spooky Green Neon ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบหก part สองนะครับ เปิดฉากมาเราจะได้เห็น สอง ไททันที่กำลังเผชิญหน้ากับ G-Man Skibidi Toilet ครับ พี่แดงของเราไม่รอช้าครับ พุ่งตัวชน G-Man Skibidi Toilet กระเด็นไปเลย ส่วนพี่ Titan Cameraman ก็โดนศัตรูมาขัดขวางพอดีครับ พอพี่แกเห็นพี่แกก็ไม่รอช้าครับ เอาไฟจากคอเผาหน้าไปเรียบร้อย แต่ไอ้เจ้านี่มันดูจะถึกจัด เผาทีเดียวไม่ตาย ก็เลยซัดปืนใส่ไปหนึ่งนัดพร้อมกับเผาไปอีกหนึ่งที คราวนี้แหละไปหวานแน่นอน ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้จะมีเซอร์ไพรส์หนักเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อ ผมแนะนำให้ไปดูที่ช่องคุณ Spooky Green Neon นะครับเขาทำเอาไว้หลาย part มากๆ หมายเลข สี่สิบเก้า เป็นของคุณมิปปี้ซีจะเป็น short สั้นๆนะครับที่จะมี cameraman สองตัว ออกมาโยกย้ายส่ายสะโพกครับ แล้ว cameraman ตัวหนึ่งก็จะเล่นเปียโน โดยที่เพลงเนี่ยสนุกมากๆ โดยที่หลังจากนั้นจะมี Speaker Woman โผล่มาด้วย และหลังจากนั้นเพลงก็จะ up จังหวะขึ้นไปอีก
All my fellas.
บอกเลยว่าสนุกมากๆ ใครที่อยากฟังเพลงนี้ผมก็แนะนำไปที่channel คุณมิปปี้ซีนะครับ หมายเลขที่ ห้าสิบ เป็นของคุณมิกซัมเมอร์เกมส์เปิดฉากมาเราจะได้ยินเสียงกดชักโครกครับ ซึ่งพอหน้าจอหายดำเราก็จะได้พบว่ามีเจ้าสไตเดอร์ Skibidi ดาบคู่ตัวหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับซีนีมาแมนอยู่ครับ แต่ยังไม่ได้ทันต่อสู้อะไรกันมาก พี่ซีนีมาแมนของเราก็สาดแสงสีแดงใส่ไปทำให้เจ้านี่เนี่ยล้มโคลงลงมาเลยครับ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการที่เจ้า cameraman ข้างหน้าของเราเนี่ยหันกลับมามองเรานั่นเอง หมายเลข ห้าสิบเอ็ด เป็นของคุณเดส ผมขอพูดถึงงานภาพก่อนนะครับ ให้ความรู้สึกว่าเป็นอนิเมะมากๆเลย เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Titan Cameraman ที่บินลงมาครับ หลังจากนั้นกระสุนสีแดงก็ได้ยิงใส่พี่ Titan Cameraman ของเรา พี่ Titan Cameraman ก็เลยยิงสวนไปด้วยปืน railgun ครับ แล้วเราก็ได้พบว่าผู้ที่ยิงใส่พี่ Titan Cameraman ก็คือพี่แดง พี่แดง landing ลงมาพร้อมที่จะยิงใส่พี่ Titan Cameraman อีกหนึ่งที แต่ว่ามีค้อนปามาอย่างรวดเร็วเลยครับ และทำให้โดนเจ้า Skibidi Toilet ปรสิตอย่างรวดเร็ว เป็นการช่วยพี่แดงแบบโคตร cool เลยครับ ก่อนที่พี่แดงเนี่ยเขาจะเหยียบเจ้าปรสิตตุยเย่ไปอีกหนึ่งที ผมบอกเลยว่าใครที่อยากดูต่อก็ไปดูที่channel ของคุณเดสได้เลยนะครับ หมายเลข ห้าสิบสอง เป็นของคุณเฟรม แปดเก้าแปดหก เปิดฉากมาเราจะเจอเจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่เอาเลื่อยฆ่า Cameraman ของเราครับ หลังจากนั้นพี่ Large Cameraman และพี่ Large Speakerman ก็ได้มาเจอ ส่วนพี่ Large Cameraman ของเราก็ได้เข้าไปปะทะกับเจ้า Mutant Skibidi Toilet แต่แล้วพี่คิริโตะก็โผล่มา แล้วก็เอาที่ดูดซ่วมปักหัวไปหนึ่งที พี่ Large Cameraman ก็เลยหันไปกดไลค์ให้พี่ Large Speakerman แล้วก็หันมาชนหมัดให้พี่คิริโตะครับ แล้วพี่คิริโตะก็บินไป ก่อนที่จะปิดฉากด้วยการที่พี่ Large TV Man มาพาทุกคนว้าไปนั่นเอง หมายเลข ห้าสิบสาม เป็นของคุณลีโอไลออน เปิดมาในฉากแรกเราจะได้เห็นฝ่ายพันธมิตรที่มีปืน และยิงปืนใส่เจ้า Skibidi Toilet ครับ แต่ว่าเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ก็ถึกเอาเรื่อง โดนยิงใส่แต่ก็ยังไม่ตาย แถมมาง้ำหัวฝ่ายพันธมิตรของเราซัดตุยเย่ไปเลย ในฉากที่ สอง จะมีเจ้า Rocket Skibidi Toilet โผล่มาครับ แล้วมันก็โดนปืน stun ของฝ่ายพันธมิตรยิงใส่ไป หลังจากนั้นจะมีตัวละครที่ลอยมาโผล่มากดชักโครกให้นั่นเองครับ จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายตอนนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อก็ไปดูได้ที่channel ของคุณลีโอไลออนนะ หมายเลข ห้าสิบสี่ เป็นของคุณตะวัน แปดเจ็ดเจ็ดหก เปิดฉากมาเราจะเจอ G-Man Skibidi Toilet ที่คุยกับ Skibidi Toilet ที่หน้าตาคุ้นเคยเป็นอย่างมาก โดยที่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาคุยอะไรผิดหูกันหรือเปล่า ก็เลยโดนลุง เอ้ย Skibidi Toilet ตัวนี้ยิงลำแสงใส่เขาให้ ก็เรียกได้ว่า G-Man ก็ G-Man เลยครับ ไปหวันเรียบร้อย และใน อี พี ที่ สาม เนี่ยจะมีหัวแมวที่หน้าตาคุ้นเคยเป็นอย่างมาก รู้สึกว่าหัวแมวตัวนี้จะเมากาวด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูเนี่ยก็ไปที่channel คุณตะวัน ปดเจ็ดเจ็ดหก ได้เลยนะ หมายเลข ห้าสิบห้า เป็นของคุณกันทีวีเล่นมันทุกอย่าง เปิดฉากมาเราจะเจอเมลอนแมนคนหนึ่งครับที่กำลังนั่งดูพวก Skibidi Toilet อยู่ โดยที่ดูเหมือนว่าแกเนี่ยจะดูแล้วก็มันเอามากๆ ใส่อารมณ์เต็มที่ไปเลย แต่แล้วเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของเขาครับ และได้บอกว่ามีคนที่เขารู้จักที่อยากให้ไปเจอ ซึ่งพอไปถึงบ้านเพื่อนเขาก็ได้เจอกับพี่คิริโตะนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปติดตามกันได้ที่channel ของคุณกันทีวีเล่นมันทุกอย่างนะครับ หมายเลข ห้าสิบหก เป็นของคุณ เอ็น เอ็น เอ็ม ที วี เนียนนามทีวี Channel เปิดฉากมาเราจะได้เจอกับ Skibidi Toilet สองตัวที่กำลังคุยกันอยู่ครับ ซึ่งหัวของเขาเนี่ยคล้ายๆกับหนอนเลย แต่หลังจากนั้นเพื่อนของมันก็จะโดนกดชักโครกนะครับ ซึ่งตัวของเจ้า Skibidi Toilet ที่เหลืออยู่เนี่ยก็โกรธออกมามากๆ แล้วก็พยายามจะพุ่งเข้าใส่ Point of View ครับ แต่สุดท้ายก็โดนพี่ Point of View กดชักโครกไปอยู่ดี เรียกได้ว่าตุยตามเพื่อนไปเลย ซึ่งใน channel ของคุณ เอ็น เอ็น เอ็ม ที วี ก็ยังมีอีกหลายตอนมากๆ สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ หมายเลข ห้าสิบเจ็ด เป็นของคุณ ไอ พี สิบแปด Skibidi Toilet ตอนที่ หนึ่ง เปิดฉากมาเราจะได้เห็นโถส้วมนะครับที่โดดเดี่ยวเดียวดาย และทันใดนั้นเอง Speakerman ก็นั่งรถ Speaker Car มาครับ แล้วก็กระโดดกดชักโครกแบบสวยงามสุดๆ หลังจากนั้นจะมี Cameraman ลงรถมาแล้วก็พูดกับเพื่อนว่าสวยมาก แต่แล้วหลังจากนั้นก็มี Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งโผล่มาครับ พี่ Cameraman เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยระวังหลังนะเพื่อน พี่ Speakerman ของเราก็เลยกระโดดตีลังกาแบบแม่ไม้มวยไทยครับไปกดชักโครกแบบสวยๆอีกรอบนึง ต้องบอกเลยว่าน้องพากย์ฮามากๆนะครับ ถ้าอยากดูก็ไปดูได้ที่ช่อง ไอ พี สิบแปด นะ หมายเลข ห้าสิบแปด เป็นของคุณเฟนซี่ channel ของคุณเฟนซี่จะมีซีรีส์ที่ชื่อว่า The Skibidi Rune โดยจะมีสไตล์การเล่าเรื่องคล้ายๆกับ Skibidi Toilet แบบ ทรี ดี ทั่วไปเลยครับ ซึ่งในช่วงแรกๆนี้เราจะได้เห็นพระเอกของเราอย่าง Titan Cameraman มาอย่างรวดเร็วเลย และซีรีส์ก็จะเล่าไปเรื่อยๆนะครับจนถึง Titan Speakerman และ Titan ที วี Man กันเลยทีเดียวครับ โดยที่ในซีรีส์นี้ก็ยังมีตัวละครลับที่เป็นตัวละครหลักของซีรีส์ด้วย แต่ผมไม่ขอบอกนะครับว่าเป็นตัวอะไร ก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปติดตามกันเอาเองนะครับ เพราะจะได้อรรถรสมากกว่า โดยที่ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้ที่channel ของคุณเฟนซี่นะครับ หมายเลข ห้าสิบเก้า เป็นของคุณกิตติยา โดยผมจะขอเริ่มใน อี พี ที่ เก้า นะครับ เปิดฉากมาจะมีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ดูคล้ายๆกับเจ้า Skull Dismantler อย่างมาก ได้ปรากฏตัวขึ้นมาครับ และหลังจากนั้นพี่ Titan Cameraman ของเราก็จะโผล่มา พอมาถึงพี่แกก็ไม่รอช้านะครับ พี่แกก็เอาค้อนฟาดไปหนึ่งที แต่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ถึกเอาเรื่อง พี่แกก็เลยเอาเท้าถีบไปอีกหนึ่งทีแล้วเอาค้อนฟาดหน้าไปอีกหนึ่งครั้ง บอกเลยว่าคราวนี้ไปหวันแน่นอน หลังจากนี้พี่ Titan Cameraman ก็จะบินหนีไปครับ ก่อนจะปิดฉากด้วยการเปิดตัวของเจ้า Asturan Astro Toilet นั่นเอง หมายเลข หกสิบ เป็นของคุณ Speaker Gamer สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เปิดฉากมาด้วยการเกริ่นของเจ้าของช่องนะครับว่าซีรีส์นี้จะเกี่ยวกับอะไร เปิดฉากมาเราจะได้พบกับฝูง Skibidi Toilet และฝูงของ Cameraman พร้อมกับ ที วี Man หนึ่งคนครับ ซึ่งพวก Cameraman ก็บอกว่าจะมาเอาบาว Cameraman คืน แต่ว่า Skibidi Toilet ก็ได้บอกว่าบาว Cameraman เป็นของพวกเขาแล้ว และเขาไม่ยอมยกคืนให้อย่างแน่นอน หลังจากนั้น Cameraman ก็ได้สั่งการให้ ที วี Man ทำการฉายแสงใส่พวก Skibidi Toilet ครับ แต่ชะอ้าวพลิกล็อก พี่บาว Cameraman กลับเล็งปืนใส่พวก ที วี Man ซะอย่างนั้น และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามได้ที่channel ของคุณ Speaker Gamer สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ หมายเลข หกสิบเอ็ด เป็นของคุณบ๊อบแมน เปิดฉากมาเราจะได้เห็นฝูงพันธมิตรนะครับที่มายืนเรียงรายกันอยู่ แต่แล้วหลังจากนั้นเจ้า Skibidi Toilet ก็โผล่มา พร้อมกับใบมีดอันยาวเฟ้ยเลยครับ ซึ่งเจ้านี่มาถึงก็พุ่งใส่เจ้าฝูงพันธมิตรทันที แต่ว่าก็ดูเหมือนหนึ่งในนั้นจะมีผู้กล้าอยู่นะครับ มี Cameraman ตัวหนึ่งที่กระโดดขึ้นมาพร้อมจะเป็นผู้กล้า ที่จะไป fight กับ Skibidi Toilet ตัวนี้ครับ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป สามารถติดตามได้ที่channel ของคุณบ๊อบแมนนะครับ หมายเลข หกสิบสอง เป็นของคุณคัตโตะคุง เปิดฉากมาเราจะเห็น ที วี Woman ที่ช่วยพี่คิริโตะไปนะครับ ส่วนพี่ข้างรักก็นอนโดนเสาทับอยู่เหมือนเดิม แต่แล้วก็มีเจ้าตัวสีเทาโผล่ขึ้นมา มันพยายามดูหน้าดูตาของพี่ข้างรักครับก่อนที่จะพาวาไป และใช่ครับพี่คิริโตะได้รับการอัปเกรดนั่นเอง แต่อัปเกรดยังไม่ทันเสร็จพี่คิริโตะก็ออกไปปราบปรามพวก Skibidi Toilet ซะแล้ว และดูเหมือนว่าจะมีคนรอพี่เขาอยู่พอดี ซึ่งนั่นก็คือพี่ข้างรักเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองครับ ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะแค้นพี่คิริโตะสุดๆเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปสามารถไปติดตามได้ที่channel คัตโตะคุงนะครับ หมายเลข หกสิบสาม เป็นของคุณซัน ดี ซี ทู Cameraman โดยที่คลิปนี้จะใช้ชื่อว่า Big Speakerman นะครับ เปิดฉากมาเราจะได้เห็นเจ้า Large Speakerman ตัวหนึ่งที่เดินอยู่ท่ามกลางถนนเปลี่ยวๆเลยครับ แต่แล้วก็มีเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet โผล่มา พี่แกก็ยิง Sonic Wave อัดหน้าคืนไปทันทีครับ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้า Strider Skibidi Toilet โผล่มาอีกตัว พี่แกก็หยิบมีดแล้วก็เอาไปปักหัวทันที ส่วนเหยื่อรายสุดท้ายของพี่แกก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือเจ้ากิกกี้จีซ่า Skibidi Toilet นั่นเอง มันโผล่มาถึงก็ยิง rocket ใส่พี่ Large Speakerman ทันที แต่ว่าพี่ Large Speakerman ของเราเอามือปัดไปได้ครับ แล้วก็เอามีดเสียบหัวไปทันที บอกเลยว่าหน้าไหนมาไม่กลัวพี่แกซัดหมด หมายเลข หกสิบสี่ เป็นของคุณมาเล่น Roblox กันเถอะ ในฉากแรกเปิดมาด้วยการช่วยเหลือพี่คิริโตะโดย ที วี Woman ส่วนพี่ข้างรักก็ยังนอนแอ้งแมงอยู่เหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นก็มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งโผล่มา แล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่ข้างรักด้วยการคาบออกไปนั่นเองครับ แต่แล้วพี่แกเนี่ยก็หล่นลงมานะครับ แล้วพี่แกก็งงนะครับว่ารอดมาได้ยังไง แถมขาเขาก็ไม่ได้ขาดอีกด้วย หลังจากนั้นพี่ข้างรักจะได้ระบบแฮกมา ซึ่งเป็นพลังใหม่ของเขา มาถึงเหยื่อรายแรกก็เป็นเจ้า Skibidi Toilet ครับที่โดนแฮกไปเรียบร้อย พอโดนแฮกเสร็จก็กดชักโครกตัวเองไปหวันทันทีเลย หลังจากพี่ข้างรักได้ใช้พลังนี้แล้วพี่ข้างรักก็บอกว่า พวกเจ้าต้องตายกันให้หมด หมายเลข หกสิบห้า เป็นของคุณ titan tv man เปิดฉากมาเราจะได้เห็นพี่ข้างรักเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ที่ดูเหมือนจะอัปเกรดมาเยอะมากๆ ที่มาพร้อมกับเจ้า Camera Toilet อีกหนึ่งตัว และดูเหมือนทั้งสองจะสนิทสนมกันมากนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พี่ข้างรักก็ปวดหัวและล้มลงไปกองกับพื้น โดยที่พี่ข้างรักก็ได้สั่งให้ Camera Toilet หนีไป โดยที่พี่ข้างรักได้รับคำสั่งให้จัดการพวกพันธมิตรทั้งหมดนั่นเองครับ ก่อนจะปิดฉากด้วยการที่พี่ข้างรักบินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หมายเลข หกสิบหก เป็นของคุณ X Ripper เปิดมาในฉากแรกนะครับจะมีเจ้า Skibidi Toilet ที่ร้องเพลงอยู่
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D.
ผมต้องบอกเลยว่าเพลงที่ร้องอยู่เนี่ยเพราะมากๆ โดยที่ อี พี หนึ่ง ก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มา อี พี สอง เลยละกัน ใน อี พี สอง เราจะได้เห็น cameraman หนึ่งตัวกับ Skibidi Toilet หนึ่งตัวครับ แต่เราก็มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวเล็กโผล่มาอีกหนึ่งตัว เจ้า cameraman นี้ก็ใช้ไม้ดูดซ่วมจัดการเจ้า Skibidi Toilet ตัวเล็กไป ส่วนเจ้าตัวใหญ่เนี่ยก็หนีไปได้นะครับ แต่พอเจ้า cameraman เดินผ่านไป เจ้า Skibidi Toilet ตัวเล็กก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็มีหน้าเหมือนเจ้าตัวใหญ่ที่ร้องเพลงอยู่นั่นเองครับ หมายเลข หกสิบเจ็ด เป็นของคุณ ดี ซี ทู ศูนย์ เปิดฉากมาเราจะได้เจอกับเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งพร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้า G-Man Skibidi Toilet เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองครับ ที่ G-Man Skibidi Toilet ตัวนี้โหดเอาเรื่อง ไม่ว่า Skibidi Toilet ตัวไหนจะมา พี่แกไฟหมดไม่สนลูกใคร แม้กระทั่งในฉากถัดมา พี่แกก็มา fight กับ Titan Cameraman ครับ และปิดท้ายไปด้วยการตบตีกันเองระหว่าง G-Man Skibidi Toilet และ G-Man Skibidi Toilet เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองครับ บอกเลยว่าโหดจัด หมายเลข หกสิบแปด เป็นของคุณ เอ็ม บี เอ็กซ์ ดับเบิลยู ที เอช และนี่คือ Stickman Fight ระหว่างพี่เลดไทและบูสูนั่นเองครับ เปิดฉากมาด้วยการโดนสิงของพี่เลดไทครับ พี่แกก็วิ่งเข้าไปกอดพี่บูสูทันที แต่ว่าพี่บูสูก็ต่อยสวนกลับไปซะหน้ากล้องแตกเลยนะครับทำเอาพี่เลดไทนี่ยืนติด stun ไปเลย ในระหว่างนั้นก็โดนจับล็อกคอนะครับ แล้วก็โดนต่อยกดอัดพื้น เรียกได้ว่าจบอย่างสวยงามเลย หมายเลข หกสิบเก้า เป็นของคุณ Fixer Animation ซี เอช วี ทู เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Scientist Human จำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็น Scientist Cameraman นั่นเอง ซึ่ง Scientist Cameraman พวกนี้กำลังสร้างพวกพี่ไททันอยู่นี่เองครับ โดยที่ตัวแรกก็จะเป็นพี่ Titan Cameraman ที่โดนประกอบชิ้นส่วนเสร็จแล้วก็ส่งไปทำภารกิจครับ โดยตัวที่ สอง ก็จะเป็นพี่ Titan Speakerman ที่โดนประกอบร่างเสร็จแล้วก็ส่งไปทำภารกิจเช่นกัน ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นพี่ titan tv man ครับ ที่พอประกอบเสร็จแล้วพี่แกก็ปล่อยลำแสงสีแดงแล้วก็พุ่งออกไปทำภารกิจ โดยที่เราสามารถไปติดตามคลิปอื่นๆได้ที่ Fixer Animation ซี เอช วี ทู นะครับ หมายเลข เจ็ดสิบ เป็นของคุณ วี อาร์ ทู เอ็ม เค ที เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Jetpack Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่กำลังโจมตีใส่ Cameraman อยู่ครับ หลังจากนั้นก็จะมีพี่ Large Cameraman โผล่มา บอกเลยว่าพี่ Large Cameraman โหดจัดบีบหัวเจ้า Skibidi Toilet แตกไปเลย แต่เจ้า Skibidi Toilet ตัวที่ สอง ก็โผล่มา เจ้านี้ก็โดนเหวี่ยงกระเด็นไปอย่างไกล ก่อนจะโดนยิงตุยเย่ปิดท้ายไปโดยเจ้า Assyrian Astro Toilet นั่นเองครับ บอกเลยว่า channel นี้เขาทำไว้หลาย อี พี มากๆ หากใครสนใจก็ไปติดตามได้ที่ channel วี อาร์ ทู เอ็ม เค ที นะครับ หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด เป็นของคุณ Boston Gaming Legend เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Cameraman ตัวหนึ่งที่ยืนส่องไฟฉายอยู่ครับ ซึ่งเบื้องหน้าของเจ้า Cameraman ตัวนี้เป็น Cameraman ที่ติดปรสิตอยู่นั่นเองครับ พี่แกก็ไม่รอช้า โยนไฟฉายทิ้งแล้ววิ่งเข้าไปน้วยทันที ก่อนจะจับคอเจ้า Cameraman ที่ติดปรสิตเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีคนมาช่วยดึงปรสิตออกไปนั่นเอง ปิดท้ายด้วยฉากโดดดีใจของเจ้า Cameraman ตัวนี้ครับ เย่ไม่โดนควบคุมแล้วเว้ย หมายเลข เจ็ดสิบสอง เป็นของคุณ God Lord Duck Studio เปิดฉากมาเราจะได้เจอ Cameraman หัวกล้องแดงนะครับ ที่มาเจอเข้ากับ Skibidi Toilet ซึ่งเจ้าหัวกล้องแดงตัวนี้ก็ตกใจอย่างมากเลยนะครับ ล้มลงไปกองกับพื้นเลย แต่เราก็ได้มีพี่ Large Speakerman มาช่วยเอาไว้ได้ทันครับ แต่ว่าความซวยยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเจ้ากิส Skibidi Toilet ได้โผล่มาและจัดการพี่ Large Speakerman ไป ส่วนพี่ก้องแดงของเราก็รอดอย่างเฉียดฉิวเลยครับ เพราะว่ามีพี่ tv man มาช่วยเอาไว้นั่นเองแหม่คนอะไรจะดวงดีขนาดนั้น หมายเลข เจ็ดสิบสาม เป็นของคุณโฟโต้เลสหนึ่งสี่หนึ่ง เปิดฉากมาด้วยการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างพี่ข้างรักและพี่คิริโตะครับ พี่ข้างรักกระเด็นปลิวไปไกลมากๆ แต่พี่แกเนี่ยยังคงหยุดการปลิวเอาไว้ได้ ด้วยการเอามือขูดไปกับพื้น พอพี่แกลุกขึ้นมายืนได้ พี่แกก็เรียกมีดที่ข้อมือขึ้นมาทันทีครับ ส่วนพี่คิริโตะก็กำหมัดรอ ทางด้านพี่ข้างรักก็พุ่งตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าฉากที่มีแสงสีแดงเนี่ยเท่มากๆเลยครับ หมายเลข เจ็ดสิบสี่ เป็นของคุณกุ้งภาคไทย เปิดฉากมาเราจะเห็น Large Speakerman คนหนึ่งที่มายืนอยู่ต่อหน้าเจ้า Robber Skibidi Toilet ครับ แต่อยู่ดีๆพี่ Titan Speakerman ก็มาจัดการเจ้า Robber ไปทันที เรียกได้ว่าพี่ Large Speakerman เนี่ยรอดเฉย มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งมายิงเลเซอร์ใส่พี่ Large Speakerman ทันที แล้วอยู่ดีๆก็มีเจ้า Skibidi Toilet หัวฟักทองโผล่มางับหัวพี่ Large Speakerman จากด้านหลังเฉยเลย สรุปพี่ Large Speakerman ของเราตุยเฉยเลยคิดว่าจะรอด หมายเลข เจ็ดสิบห้า เป็นของคุณโซนิกเปิดฉากมาเราจะได้เห็น TV Man คนหนึ่งที่บอกว่าฉันจะเป็นนินจาให้ได้เลย หลังจากนั้นพี่แกก็งอกเล็บออกมาแบบวูล์ฟเวอรีนครับ แล้วก็จัดการเจ้า Skibidi Toilet ตรงหน้าไป สอง ตัว ในฉากต่อไปพี่แกจะไปเอา jetpack กับค้อนที่เหมือนของ Titan Cameraman มาด้วยนะครับ แต่เหมือนพี่แกบอกว่าจะไม่ชอบครับ เพราะว่ามันหนักเกินไป พี่แกก็เลยถอดทิ้งซะเลย จากนั้นในฉากถัดมา พี่แกจะมาช่วย Cameraman เอาไว้ครับ ด้วยการไปกระโดดเผาหน้าเจ้า Skibidi Toilet ด้วยรองเท้าไอพ่น แล้วก็ตัดคอเจ้า Skibidi Toilet ด้วยกรงเล็บไปหนึ่งที บอกเลยว่าเท่จัด หมายเลข เจ็ดสิบหก เป็นของคุณธีรวัตรดานดาด เปิดฉากมาด้วยการไล่กดโถส้วมของ Cameraman ครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็กดอย่างง่ายดาย ตัวที่สองเนี่ยก็ผ่านไปอย่างง่ายดายเช่นกัน แต่ว่าตัวที่สามเนี่ยดูเหมือนจะเอาเรื่องครับ พี่ Cameraman ก็เลยต้องจับหัวเอาไว้ไม่ให้โดนมันกัด และแล้ว Speakerman ก็โผล่มา มาช่วยกดชักโครกให้พี่ Cameraman นั่นเองครับ ในฉากถัดไปจะเป็นฉากกดโถส้วมของ Cameraman กลุ่มหนึ่ง แต่อยู่ดีๆก็มีเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Robber Skibidi Toilet โผล่มา และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงแล้วก็ สามารถไปรับชมได้ที่ช่องของคุณธีรวัตรดานดาดนะครับ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด เป็นของคุณซุปเปอร์ภูมิแซม เปิดฉากมาเราจะได้ยินเสียงแปลกประหลาดเสียงหนึ่งครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงอะไรนะ ซึ่งต่อมาเราจะได้เจอกับ Scientist ที วี Man นั่นเองครับ ที่จะพาเราเข้าไปสู่ในหมอก เพื่อวาร์ปไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับ แต่แล้วพอเราได้วาร์ปออกมา เราก็ได้เจอกับเจ้า Skibidi Toilet ครับ แต่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้อายุสั้นครับ โดนยิงตุยเย่ไปทันที หมายเลข เจ็ดสิบแปด เป็นของคุณ ที เอ็น ที Man สองพันยี่สิบสาม เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Stickman ตัวหนึ่งที่เดินมาครับ แต่ว่าก็เจอกับเจ้า Skibidi Toilet พอดี Skibidi Toilet ก็เลยโจมตีเจ้า Stickman ตัวนั้นตุยเย่ทันทีครับ ก่อนที่จะปรากฏตัวให้เห็นว่ามี Cameraman อยู่ตรงนั้นด้วย พี่ Cameraman ก็เลยจัดการเจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นไปทันที แต่ว่าก็ได้มีเจ้า Large Skibidi Toilet โผล่มาอีกตัวครับ คราวนี้จะมี ที เอ็น ที Man ที่ปรากฏตัวลงมาจากฟากฟ้า พี่แกก็เสกจรวดนะครับ แล้วก็ยิงใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นทันที เรียกได้ว่าระเบิดตุ้มตุยเย่กันไปเลยสำหรับใครที่อยากดูต่อก็ไปดูได้ที่ช่องของคุณ ที เอ็น ที Man สองพันยี่สิบสาม นะครับ หมายเลข เจ็ดสิบเก้า เป็นของคุณน้องช็อต เปิดฉากมาใน อี พี ที่หนึ่ง เราจะได้เห็น Cameraman ตัวหนึ่งที่มาโจมตีใส่เจ้า Skibidi Toilet ครับ ด้วยการเอาเท้ายันหัวแล้วก็กดชักโครกไปอย่างสวยงาม ถัดมาใน อี พี ที่สอง จะเป็นฉากคุยกันระหว่าง Cameraman สองตัวครับ ก่อนที่เจ้า Spider Skibidi Toilet จะโผล่มา แล้วก็จัดการเอาขาแทง Cameraman ตัวหนึ่งตาย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่รอดครับ โดนแทงไปตามระเบียบ ตอนนี้channel ของคุณน้องช็อตมีหลาย อี พี แล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่channel ของคุณน้องช็อตนะครับ หมายเลข แปดสิบ เป็นของคุณ เอ็ม พีท เปิดฉากมาเราจะได้เห็น Cameraman ที่นอนตัวขาดครึ่งอยู่ครับ ส่วน Cameraman อีกคนก็เดินมาช่วยเอาไว้ หลังจากนั้นจะเป็นการปรากฏตัวของ Titan Cameraman ครับ ที่มาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ Speaker นั่นเอง แต่ทันใดนั้นเอง G-Man Skibidi Toilet เวอร์ชันอัปเกรดก็ได้โผล่มาครับ พี่แกมาถึงก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ Speaker พังไปเลยครับ จากนั้นพี่ Titan Cameraman ก็โมโหจัด สวนกลับไปด้วยปืน railgun ของพี่แกเอง และดูเหมือนว่าพี่ Titan Cameraman พี่แกจะพุ่งชนนะครับ แต่ว่าโดน G-Man Skibidi Toilet ยิงเลเซอร์ใส่ซะก่อน ตัวของ Titan Cameraman ก็เลยลุกเป็นไฟท่วมตัวเลยครับ และหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น สามารถติดตามได้ที่channel ของคุณ เอ็ม พี นะครับ หมายเลข แปดสิบเอ็ด เป็นของคุณ Titan Destroyer เปิดฉากมาจะเป็นการต่อสู้ระหว่างรถถังหัวกล้องและรถถังหัวส้วมครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะยิงกันไปกันมาครับ แต่ว่าดูเหมือนจะมีดาวเด่นอยู่ครับ นั่นก็คือ G-Man Tank Skibidi Toilet นั่นเองครับ แต่โผล่มาไม่ทันไรครับ พี่แกก็โดนค้อนอันใหญ่ที่เหมือนค้อนของ Titan Cameraman ทุบเข้าหัวซะให้ เรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยเกือบไปหวันแล้วครับ แต่สุดท้ายก็มีเจ้า Mutant Skibidi Toilet มาพาวาร์ปหนีไปนั่นเอง เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ที่channel ของคุณ Titan Destroyer ครับ หมายเลข แปดสิบสอง เป็นของคุณ The Sound Wave ครับ เปิดฉากมาเราจะได้เห็นพี่คิริโตะนะครับที่มาพร้อมกับไม้ดูดซ่วม เพื่อมาจัดการกับเจ้า Skibidi Toilet ครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากหยิบไม้ดูดซ่วมได้ พี่แกก็จะหนักจัดเต็มฟาดหัวเจ้า Skibidi Toilet จนหลับไปเลยครับ และหลังจากนั้นก็กดโถส้วมไปอย่างสวยงาม และฉากจะตัดมาที่ Speakerman ตัวหนึ่งที่ตอนนี้เผชิญหน้ากับ Skibidi Toilet ครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยก็ฟังเพลงอยู่นะครับ แล้วก็มาโดนขัดจังหวะ พี่แกก็เลยจัดการใช้ Sonic Wave อัดหน้าไปหนึ่งที แต่แล้วก็ได้มีการปรากฏตัวของเจ้า Last Skibidi Toilet นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าชะตากรรมของพี่ Speakerman จะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถไปรับชมได้ที่channel ของคุณ The Sound Wave หมายเลข แปดสิบสาม เป็นของคุณมอสคีราพ็อกเก็ตที่ต้องการจะทำแอนิเมชันมาเพื่อโชว์ความเทพของพี่คิริโตะนั่นเองครับ เปิดมาในฉากแรก เราจะเห็นพี่คิริโตะที่เอาไม้ดูดซ่วมชี้หน้าเจ้า Skibidi Toilet ไปหนึ่งที แต่ก็ดูเหมือนเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้จะท้าทายนะครับ พี่แกก็เลยกระโดดขึ้นไปคร่อมแล้วก็เอาไม้ดูดซ่วมยันหัวลงไปกดชักโครกซะเลย เป็นไงล่ะซ่าดีนักไปหวันซะเลย หมายเลข แปดสิบสี่ เป็นของคุณจิรายุ เปิดฉากมาเราจะเห็น Cameraman ตัวหนึ่งกับ Skibidi Toilet Country Ball ครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นได้มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งโผล่มา พี่ Country Ball ของเราก็เลยได้โชว์พลังครับ ด้วยการวาร์ปหัวของเขาไปโผล่ตรงหน้าของ Skibidi Toilet ก่อนที่จะพุ่งอัดหน้าเจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นอย่างเต็มแรงเลยครับ ก็เรียกได้ว่ามีพลังคล้ายๆกับเจ้ากิส Skibidi Toilet เหมือนกันนะครับเนี่ย หมายเลข แปดสิบห้า เป็นของคุณ Cameraman อี เอ็กซ์ อี เปิดฉากมาเราจะเห็นมือปริศนา และเสียงที่พูดว่าในที่สุดผลงานของฉันก็ได้สำเร็จสักที ได้เวลาเริ่มแผนการแล้ว ก่อนที่ฉากจะตัดมาที่ Cameraman สองตัวที่กำลังยืนคุยกันครับ แต่แล้วด้านหลังของเขาก็มี Cameraman ตัวหนึ่งโผล่ออกมา และดูเหมือนว่าเจ้า Cameraman ตัวนี้จะโดนควบคุมอยู่ครับ พี่หัวกล้องดำก็ไม่รอช้าวิ่งเข้าไปจัดการทันที แต่พอจัดการได้สำเร็จ พี่แกก็ถอดอุปกรณ์ที่น่าสงสัยออกมาจากหลังกล้องของ Cameraman ที่โดนควบคุม ก่อนที่มันจะย้ายการควบคุมไปหาพี่กล้องดำต่อครับ บอกเลยว่าแค่เปิดเรื่องมาก็น่าดูแล้วสำหรับใครที่อยากไปรับชมต่อ สามารถไปรับชมได้ที่ช่องของคุณ Cameraman อี เอ็กซ์ อี นะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะถ้าเกิดพากย์มากกว่านี้ พี่ได้ไปหวันก่อนแน่นอน และอย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่จะโหวตสามารถพิมพ์หมายเลขเข้ามาได้เลยนะ ตอนโหวตให้พิมพ์ตัวเลขเท่านั้น ผลโหวตที่ไม่ใช่ตัวเลขผมจะไม่นับเหมือนเดิมนะครับ